ด่วนหนาวแรงกว่าเดิมลุ้นอุณหภูมิลดอีกรอบนี้ 22-26 มกราคม 69 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วันที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันพุธที่ 14 มกราคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นลง จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุม ฝนที่นำเข้ามาช่วงแรกก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกที่จะมีฝนบางจุดบางพื้นที่ และแนวโน้มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่จะมีฝนเข้ามา จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แอดมินติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่ฝั่งตะวันออกทางตอนล่างของฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฟิลิปปินส์ทางตอนล่างในวันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ หลังจากนั้นจะกระทบบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ซึ่งนะครับจะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งฟิลิปปินส์แต่จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์นะครับแต่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้และถอยออกห่างเรื่อยๆซึ่งคาดการจะเคลื่อนตัวกระทบบริเวณพื้นที่ฟิลิปปินส์ตั้งแต่ 15 จนถึงในช่วงวันที่ 18 มกราคมนะครับหลังจากนั้น 19 มกราคมเป็นต้นไปในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนต่อไปรวมถึงพายุใต้ฝุ่นก็ตามนะคะก็มีโอกาสที่จะอ่อนกำลังลงหลังจากเคลื่อนตัวออกห่างจากบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์เรื่อยๆแต่พายุลูกนี้หรือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าฟิลิปปินส์นะครับและจะไม่ส่งผลกระทบกับลักษณะอากาศของประเทศไทยส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับในช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับตั้งแต่ 15 จนถึง 17 มกราคมที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับจากบริเวณพื้นที่เมียนมาพัดเข้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะครับและบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับตั้งแต่ 15 จนถึง 17 มกราคมนอกจากเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่จังหวัดน่านนะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางพื้นที่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฝนเล็กน้อยบางจุดบางพื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนนะครับตั้งแต่ 15 มกราคม จนถึง 17 มกราคมนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดหลังจากในด้านของฝนฟ้าคะนองเข้ามา ก็จะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาอีกชุดนะครับโดยจะเริ่มจาก 22-26 มกราคมจะมีบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ถูกพัดนำลงมาเรื่อยๆนะครับมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่เข้ามาปกคลุมจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนมาที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จากมวลอากาศเย็นที่จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ลงมาเวียดนามทางตอนบนสปป.ลาวทางตอนบน มาที่ทะเลจีนใต้และมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งภาคอีสานก่อน และจะค่อยๆขยับลงมาตามภาคต่างๆนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะครับจะเริ่มจาก 22-24 มกราคมนะครับหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆถอยซึ่งเป็นมวลอากาศเย็นย่อมๆนะครับรอบนี้จะไม่แรงเท่ากับรอบที่ผ่านมานะครับส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงนะครับดังนั้นการระบายของอากาศบริเวณพื้นที่ประเทศไทยย่อมลดลงแล้วนะครับทำให้มีการสะสม ของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การระบายของอากาศไม่ดีซึ่งแนวโน้มการระบายอากาศนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครปริมณฑลโดยมีคำแนะนำของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนขอให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงระวังสุขภาพสวมใส่หน้ากากเวลาอยู่นอกอาคารคาดการณ์ตั้งแต่ในวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นไปการระบายของอากาศมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ 6 สิ่ง ที่ห้ามเผาเป็นต้นเหตุของฝุ่นร้ายทำลายสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไปอาทิพลาสติกโฟมรวมถึงถุงขยะเศษใบไม้กิ่งไม้แห้งวัสดุทางการเกษตรอาทิฟางข้าวตอซัง เปลือกข้าวโพดยางรถยนต์ยางเก่าขยะอันตรายอาทิแบตเตอรี่กระป๋องสเปรย์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวัสดุก่อสร้างเก่าอาทิไม้อัดเฟอร์นิเจอร์เก่านะครับขอบคุณที่มาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับปภ.ยังเตรียมทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ Call Broadcast นะครับ ระดับประเทศในวันที่ 20 มกราคม 69 นี้นะครับเวลา 14 นาฬิการับสัญญาณทดสอบพร้อมกันทั่วประเทศนะครับดังนั้นในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงแจ้งเตือนเข้ามาก่อนนะครับเพื่อป้องกันการตื่นตระหนกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ส่วนการเช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ฝนในวันนี้ 14 มกราคม จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ 11 นาฬิกา ฝนในบริเวณพื้นที่เชียรใหญ่ 0.2 มิลลิเมตรชะอวด 0.2 ทะเลน้อย 0.2 ระโนด 0.3 พัทลุง 0.2 เขาชัยสน 0.3 ตะโหมด 0.3 นาสีทอง 0.3 หาดใหญ่ 0.3 สงขลา 0.4 สทิงพระ 0.3 ระโนด 0.3 นะครับ 15 นาฬิกา 14 มกราคมนะครับมีฝนบางพื้นที่ชัยยา 0.4 สุราษฎร์ธานี 0.3 ดอนสัก 0.4 สิชล 0.3 ท่าศาลา 0.7 นครศรีธรรมราช 0.5 ทุ่งสง 0.6 คลองปาง 0.7 คลองท่อม 0.3 ควนกุล 0.6 ห้วยยอด 1 ตรัง 0.7 กันตัง 0.4 ชะอวด 0.5 เชียรใหญ่ 0.4 พัทลุง 0.5 เขาชัยสน 0.7 ตะโหมด 1.2 ปะเหลียน 0.7 ละงู 0.6 นาสีทอง 1.4 ควนโดน 1 สตูล 0.4 หาดใหญ่ 0.6 คลองแงะ 0.8 สะเดา 0.7 จะนะ 0.7 นาทวี 1 เทพา 0.8 สะบ้าย้อย 1 ปัตตานี 0.6 ยะลา 1 มายอ 0.5 รือเสาะ 0.7 บันนังสตา 0.8 คอกช้าง 0.7 ศรีสาคร 1 สุไหโกรก 0.7 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 มกราคม 2569 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับซึ่งใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับอีก 1-3 องศา มีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้านะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยและภาคใต้ทางตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประชาชนขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณพื้นที่ที่มีหมอกระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากอากาศที่แห้งนะครับส่วนภาคใต้มีฝนน้อยส่วนมากทางตอนล่างของภาคเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากแนวโน้มการสะสมเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 มกราคม 2569 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศาโดยต่ำสุด 13-17 องศาและสูงสุด 28-31 องศาบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาโดยต่ำสุด 11-16 องศาและสูงสุด 29-31 องศายอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาโดยต่ำสุด 14-17 องศาและสูงสุด 30-32 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศาโดยต่ำสุด 17-22 องศาและสูงสุด 31-33 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศาต่ำสุด 18-21 องศาและสูงสุด 31-32 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศาตอนล่างมีฝนบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาสูงสุด 29-33 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา สูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ